จำเป็นไหมว่าซัพพลายเออร์จะต้องส่งของให้เราเต็ม PO ตามใบสั่งซื้อที่เราสั่งจำเป็นปะ จำเป็นมากๆ เพราะว่าสิ่งที่เราสั่งไปคือเราต้องการใช้แล้วเราวิเคราะห์ก่อนแล้วก่อนที่จะมีใบสั่งซื้อส่งไปหาข้างนอก เพราะเราก็มีขบวนการภายในของเราอยู่เนาะมีขอซื้อมาตรวจสอบว่าเอาเท่าไรเต็มแพ็กเกจอะไรยังไง เราตรวจสอบแล้วจึงสั่งซื้อออกไป ดังนั้นจำเป็นที่ซัพพลายเออร์จะต้องส่งของให้เราเต็ม PO แต่มันก็มีบาง PO บางใบสั่งซื้อที่ซัพพลายเออร์ส่งของไม่เต็มจำนวน แล้วเราเองมีวิธีเช็คยังไงตรงเนี้ย มันมีผลกระทบกับการผลิตของเรากับการสร้างของเรานะ ถ้าซัพพลายเออร์ส่งของไม่ตรงเนี่ย ถ้าเกิดเราผลิตไปของส่งไม่ตรงกำหนดเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่า จะมีด่วนกลายเป็นว่าจะโดนลูกค้าอีกต่อนึงเคลมจัดซื้อเองก็ต้องมีมาตรการของตัวเองในการตรวจดูเนาะว่า PO ที่เปิดไปนั้นส่งของครบหรือยัง อย่าหลุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือคนบริหารคนคุมในจัดซื้อก็ตาม ก็ต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่าอันนี้สำคัญนะเว้ย PO เนี่ยห้ามให้มี remaining เลย ถ้ามันมีเหลือ มันเหลือเพราะอะไร เราต้องมาตรวจดู ใน PO เราก็มีเปิดอยู่แล้ว วันที่ต้องการใช้ของใช่ปะไอ้ตรงนั้นแหละที่เราใช้ตรวจ เอ้ย เราก็มาดูในทุกวันซิ เพราะว่า PO มีเปิดมาตลอด มันทับถมตลอด เราต้องตรวจดูทุกวัน เฮ้ย เดี๋ยวมันจะมีของส่งวันไหนจากซัพพลายเออร์ เนี่ย ตรงเนี้ยเราควรโทรคุยกับซัพพลายเออร์ตามซัพพลายเออร์ตลอด แล้วเราก็สามารถมาดูได้ว่าอะไรมันมีเหลือบ้างวะ remaining PO ถ้าบริษัทไหนมีโปรแกรมสำเร็จรูปมันจะดึง report มาดูได้ report ตัวนั้นมันจะมาจาก PO ที่เราเปิดจำนวน PO ลบด้วยจำนวนรับ ถ้ามันส่งมาตรงกันมันจะเป็นศูนย์แต่ถ้าเกิดของมันส่งมาไม่ตรงกันมันจะมีเหลือไอ้ตรงนั้นแหละเป็น remaining PO เราจะเห็นได้ ตรงเนี้ยเราก็ต้องรีบคุย ถ้าเรามีดูทุกวัน เราก็จะเห็นข้อมูลมันอยู่เรื่อยๆ เราก็จะแก้ปัญหามันได้ทัน เราต้องมีดูอยู่ตลอด ถ้าเกิดเราเป็นน้องๆเนี่ย เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเฮ้ย ไม่ได้ว่าเรื่องนี้ซีเรียส ยิ่งถ้าเป็นหัวหน้ามันเป็นการควบคุม เป็นการทำให้ลูกน้องทำงานสะดวก เราเป็นคนตรวจสอบ เรายิ่งต้องดูอยู่ตลอด เฮ้ย ดู report ซิมันเป็นยังไง มันเหลือจี้ตาม เฮ้ยทำไมมันเหลือเพราะอะไร มีเหตุผลอะไรมาบอกซิ บางทีใบสั่งซื้อนั้นที่ส่งไม่ครบ มันก็มีเหตุบางอย่าง อย่างเช่นซัพพลายเออร์ไม่มีของแล้ว หรือว่าลูกน้องเราที่เป็นลูกน้องในจัดซื้อไปถาม user แล้วว่าโอเคไม่ใช้ก็ได้แค่นี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันยังค้าง PO อยู่ อาจจะต้องปิด PO ให้มันจบเรียบร้อยเพื่อไม่ให้มันค้าง เราก็ต้องมีเอกสารในการปิดจบ PO ให้มันเรียบร้อยด้วย เพราะว่า มันมี audit เข้ามาตรวจสอบเราเนาะ PO เนี่ยเปรียบเสมือนสัญญา ถ้าเราไม่ทำให้รัดกุมอ่ะ มันมีปัญหาขึ้นมา มันจะใช้เป็นหลักฐานอะไรไม่มีน้ำหนักเลย แล้วเอกสารอะไรที่ใช้ปิดจบ PO ครูมีให้คุณอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างคุณไปเอานะในนั้น จะมีทั้ง flow ทั้งฟอร์ม ทั้งการบริหารงานการวางแผนการควบคุม มีทั้งหมดในงานจัดซื้อเว้นที่ไม่มีก็คือการต่อรอง จัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าส่งออกแค่นั้น ในงานจัดซื้อทั้งหมดในประเทศมีหมดเลยในนั้น คุณไปเอาความรู้มันเหมาะกับคนเป็นผู้นำผู้บริหารหรือคนที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำคุณไปเอาความรู้ในนั้น แล้วคุณจะได้ตรงเนี้ยไปช่วยในบริษัท ในตรงเนี้ยครูบอกคุณว่าต้องดูนะว่า PO ที่มันค้างอ่ะมันค้างหรือเปล่าแล้วมันค้างยังไงทำปิดจบให้เรียบร้อยเพราะเราสั่งไปแล้วเราก็ต้องการใช้ของทั้งหมดนั้นเพื่อมาผลิตเพื่อทำการสร้างเป็นรูปเป็นร่างเพื่อจะเอาไปขายครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้เนาะทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆดูแลสุขภาพเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ